เค ได้ยัง ครับ สวัสดีนะครับ หมอท็อปนะครับ แพทย์อเมริกันบอร์ดด้านศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับ วันพุธก็ปกติผมจะมาไลฟ์สด ด้วยการเหตุผลที่ว่าเนื่องจากว่า ผลิตคอนเทนต์จากวิดีโอตัดต่อเนี่ยไม่สามารถทำได้ทันนะครับ แล้วก็คนไข้บางทีเราถามมาเยอะ เราก็เลยมาตอบใน YouTube เพื่อจะได้เผยแพร่ แล้วก็ผมตั้งใจว่าผมจะทำช่องเนี้ยให้เป็นเหมือนกับว่าให้เป็นทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเส้นผมเนี่ย ผมก็จะมาตอบในไลฟ์สดถ้าตอบไม่ทัน ก็เดี๋ยววันนี้คำถามที่ถามมาเยอะนะครับ เราจะเริ่มเลยนะครับว่าถ้าคนไข้อายุเกิน เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ยปลูกผมได้ไหม ผมก็เลยเอามาให้ดูก่อนนะครับว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่าอย่างเคสแรกเนี่ยนะฮะเป็นคนไข้เพศหญิงอายุ เจ็ดสิบ นะฮะก็มาหาเราครั้งแรก แล้วก็ผมบางบริเวณด้านหน้าคำถามก็คือว่าถ้าเคสแบบเนี้ยดูปุ๊บเนี่ยปลูกได้ไหมเนี่ยต้องในที่อายุที่สูงขึ้นเนี่ยหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าหนึ่งร่างกายก่อน physical เลยก็คือมีโรคประจำตัวไหมเบาหวานความดันมีไหมถ้ามีควบคุมได้ไหมถ้าควบคุมได้เนี่ยเนื่องจากว่าการปลูกผมเดี๋ยวนี้เราพัฒนาไปมากแล้วถ้าควบคุมได้เนี่ยเราทำเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า outpatient คือจริงๆแล้วทำวันเดียวแล้วเราทำลักษณะว่าการปลูกผมเนี่ยเราใช้ยาชาซึ่งฉีดเป็น local ไม่ได้เป็นการผ่าตัดใหญ่ที่ต้องดมยาสลบถ้าร่างกายเบาหวานความดันควบคุมได้ผมย้ำนะฮะสามารถปลูกได้แต่จะปลูกได้หรือไม่ได้เนี่ยต้องมาดูอีกทีนึงว่าสภาพผมเป็นยังไงก็อย่างเคสนี้เป็นเคสผมเรียกว่าเป็น success story แล้วกันนะฮะว่าโอเคคนไข้มาผมบางนี่ก็เป็นหลังทำนะฮะผมมาให้ดูนี่คือผมด้านหน้าจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเป็นร่องๆจริงๆแล้วเป็นคลิปที่แบบว่าเหมือนที่คาดผมนะฮะนี่ก็มาให้ดูเราก็ปิดบริเวณหน้าผากก็เลยเอามาให้ดูนะฮะพอดีคนไข้ท่านนี้ท่านคุณพี่ท่านนี้ท่านอนุญาตให้เราได้มาแชร์ว่าโอเคสามารถปลูกได้แต่ผมบางในผู้หญิงแบบนี้ถ้ากว้างๆต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนนะฮะอาจจะปลูกไม่ได้ในบางเคสถ้าเป็นโรคบางโรคอย่างเช่นโรค เอฟ เอฟ เอ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเคสนี้เราปลูกไปประมาณ สองพัน กราฟแล้วก็คนไข้ก็มา follow up กับเราตลอดผมยกตัวอย่างให้ดูอีกเคสหนึ่งนะฮะอย่างเพศชายนะฮะอายุเจ็ดสิบก็อันนี้ผมบางก็คือมีด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางเคสนี้เราทำเป็นเขาเรียกว่า combine technique สอง condition ก็คือปลูกด้วยแล้วก็ใช้ตัวเรียกว่าตัว nano fat กระตุ้นเซลล์รากผมด้วย nano fat คือการเอาเซลล์ไขมันของคนไข้เนี่ยเอาออกมาแล้วเราก็เอามาแยกแยกเสร็จแล้วมันก็จะมี growth factor แล้วเราฉีดข้อดีของตัว nano fat เนี่ยเราฉีดครั้งเดียวผลลัพธ์เนี่ยหกเดือนแล้วหกเดือนผลลัพธ์ maximum รอดูผลก็คือซ้ำได้อาจจะปีสองปีสามปีซึ่งต่างกับการฉีด พี อาร์ พี เดี๋ยวไว้ผมมีเวลาผมจะมาเล่าเรื่อง nano fat ให้ฟังนะฮะจะเล่าเลคเชอร์เดียวก่อนที่ผมไปเลคเชอร์ที่เดนเวอร์เลยเมื่ออเมริกาปีที่แล้วเนี่ยผมไปเลคเชอร์ที่เดนเวอร์เรื่อง nano fat โดยเฉพาะเลยนะฮะว่าเอ๊ะ nano fat ฉีดแล้วเป็นยังไงนี่เราก็มาให้ดูนะฮะว่าเราปลูกให้คนไข้ไปพอปลูกให้คนไข้ไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่เห็นเนี่ยก็คือว่า ด้านหน้าเนี่ยเราใส่ไป ด้านหลังเนี่ยเรากระตุ้น combination สองเทคนิค เคสนี้เราก็จะได้ว่า ถามบอกว่า เอ๊ะหมอ แล้วทำไมทำไมเราไม่เราไม่ปลูกไปเลยอ่ะสองบริเวณ ทั้งทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า graft มีจำกัดนะฮะ graft มีจำกัด graft ผมมีจำกัด แล้วก็เราพยายาม combine เทคนิคว่าถ้าไม่จำเป็นเนี่ยเราใช้ graft ให้น้อยที่สุด ตรงนี้เนี่ยผมมาให้ดูว่าใช้สองเทคนิคร่วมกันได้โอเคแล้วก็ต่อมาเนี่ย คนไข้มา follow up คนไข้ท่านนี้ไม่อยากไม่อยากทานยา พอไม่อยากทานยาแล้วทำยังไงต่อ ไม่อยากทานยาเราใช้ตัวกระตุ้น ที่เรียกว่าตัว เอฟ อาร์ เอ็ม หรือเรียกว่า fractional radio frequency microneedling ถามบอกแล้วทำมันมันดียังไง มันให้เลือดไปเลี้ยงที่หนังศีรษะ เป็นทางเลือกหนึ่งเป็นผมต้องย้ำนะเป็นทางเลือกหนึ่งถ้าคนไข้ไม่อยากทานยาเพราะปลูกผมเนี่ยผลลัพธ์จะอยู่ถาวรได้ไม่ถาวรได้เนี่ย ผมที่ไม่ได้ปลูกมันจะต้องอยู่ด้วย ตัวนี้เข้าไป search paper ได้นะฮะ paper ผมปีที่แล้วผมได้รับการตีได้การได้รับการเผยแพร่ที่งานประชุมระดับ international งานหนึ่งก็คืองานที่โมนาโค เอ็ม ดับเบิลยู ซี แล้วก็เผยแพร่ว่าผมใช้เป็น adjuvant therapy หรือ treatment เสริมเพื่อเรียกว่า maintenance รักษารากผมด้านบนให้หลุดร่วงช้าที่สุด แต่ผมย้ำเลยนะฮะ ผมย้ำเลยว่า การรักษาผมเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากระดับหนึ่ง เพราะว่าจะทำให้ผลลัพธ์พอใจได้เนี่ยมันยากมาก แล้วการตอบสนอง ถึงแม้ว่าจะมีรายงานทางการแพทย์รองรับเนี่ย การตอบสนองของแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ต่อมานะฮะ ก็อันนี้มีคนไข้วัย แปดสิบ นะฮะ มาหาเรา แล้วก็อยากให้เราปลูก เจ็ดสิบเก้า นะฮะ อย่างแรกเลยถ้าเจอเคสแบบนี้มาหาเนี่ย ผมคุยกับคนไข้ท่านนี้จะบอกว่าพื้นที่กว้างนะ ด้านหน้า ด้านหลังคุณภาพผมพอใช้ได้ ผมคุยกับคนไข้หลายท่านถามบอกว่าหมอแล้วอายุจะแปดสิบแล้วอะสเต็มเซลล์รากผมมันจะตายไหม อย่างแรกที่ต้องเช็คก่อนร่างกายพร้อมเบาหวานความดันไม่มีสองรากผมแล้วเขาเรียกว่า hair caliber เนี่ยทำ hair scan แล้วเนี่ย ผมหนา คุยว่าเอาที่เป็นไปได้ เอาที่เป็นไปได้คือ graft เรามีจำกัด ผมก็เลยคุยว่า ผมทำขึ้นมาได้ระดับหนึ่งนะฮะ ก็อันนี้มาให้ดูหลังทำผมบอกว่าทำให้เฟี้ยวเลยกลับไปอายุยี่สิบห้าเนี่ยไม่ได้ แต่ให้ดูดูดีขึ้นได้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ฮะ ก็คือเป็นเรียกว่าซีรีส์แล้วกัน ซีรีส์ของคนไข้ที่มีอายุเกินหกสิบ แล้วถามผมมาว่าปลูกได้ไหม ผมตอบนะฮะ ขึ้นอยู่กับสภาพผมสภาพร่างกายและความต้องการ ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย ถือว่าผม balance ได้ระหว่างความพอใจของคนไข้กับความสามารถที่ผมทำได้ บางทีความพอใจมันวัดกันไม่ได้ อย่างคนไข้ท่านนี้พอมาปลูกเสร็จแล้วผมมาขึ้นบริเวณด้านหน้า หลายท่านจะบอกว่า โอ้โหทำไมมันขึ้นน้อยมากเลยล่ะ จริงๆแล้วเราคุยกันก่อนแล้วฮะว่ากราฟมันมีจำกัด แล้วก็เราจะต้อง maintenance หรือรักษาผมที่มีอยู่เดิมด้วย ตรงนี้ก็เอามาให้ดูเป็นกรณีที่ว่าเราสามารถทำได้ระดับหนึ่ง ทุกวิทุกขั้นตอนในการทำอ่ะ ผมก็ย้ำแล้วก็ฝากไว้นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ตอนนี้เนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปไลฟ์สดหน้า complication จาก การที่ทำโดยบุคลากรที่เป็นหมอเถื่อนที่ต่างประเทศตอนนี้ฮิตมาก ตอนนี้เขารณรงค์ให้ขอวิดีโอให้จากสถานที่ท่านไปทำเนี่ยทุกขั้นตอน เดี๋ยวไว้ผมจะมาย้ำเรื่องนี้อีกทีนึง แล้วก็จะมาพูดไลฟ์หน้าเนี่ยจะมาสรุปเรื่องใหม่ที่ผมไปประชุมที่ปารีส แล้วก็เรื่อง ผลลัพธ์ในการรักษาว่าถ้าเกิดเป็นเคสแก้เนี่ยจะทำยังไง เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หน้านะครับ ก็ต้องขอบคุณคนไข้ขอบคุณทั้งผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามกันมา แล้วเจอกันพุธหน้าเหมือนเดิมนะ